สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross กับ Cross Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV นะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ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 ก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือ Q&A rov part ที่ 28ต่อกันอย่างยาวนานเลย ถ้าน้องๆยังมีคำถามอยู่นะครับ ส่งมาเลยนะครับ คลิกที่ลิงก์ด้านใต้นะครับ พี่ก็จะตอบให้แบบนี้ รันตามวันที่ที่โพสต์กันเลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าในคำตอบที่พี่ตอบเนี่ยบางครั้งก็จะมีความเห็นส่วนตัวแล้วก็บางอย่างอาจจะผิดบ้างถูกบ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะฮะ ไป เราไปเริ่มที่คำถามแรกในวันนี้กันเลยนะครับ ต่อกันจาก part ที่แล้วนะเป็นคำถามที่ค้างอยู่ของน้องอายากิรุยนะฮะ การที่วีร่าถูกหลายต่อหลายคนอัญเชิญไป เช่นโลริออน เวเรส เป็นการทำพันธสัญญาและมอบพลังกลับไปวีร่าได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นครับ แล้วนางทำไปทำไม การที่วีร่าทำแบบนี้เนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นการเพิ่มพันธมิตร เพราะวีร่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่หาพวกเก่งมากนะ เธอทำหน้าที่เดียวกับราชินีอิลูเมียเลยนะครับ ก็คือการหาพวกเข้าฝั่งตัวเอง พลังความมืดที่วีร่าให้ไปอ่ะพี่รู้สึกเองนะว่ามันมีโอกาสที่คนที่ได้รับไปแล้วจะโดน control แล้วก็มาเป็นพวกในอนาคตอะไรเงี้ย ถ้าดูนิสัยของวีร่าเนี่ยพี่คิดว่าเธอไม่ทำเปล่าๆแน่นอนอ่ะต้องอยากได้พวกเพิ่มอ่ะ ถ้าคนเก่งๆมาเข้าเนี่ยทำให้ล็อกไฮก็แข็งแกร่งมากขึ้นใช่ไหมคำถามข้อต่อไปในครั้งก่อนที่ทูเลนไปเจอกับมาหลอกแล้วไม่รู้ผลแพ้ชนะ พี่ว่าคราวนี้จะได้เจอกันอีกไหมครับ แล้วใครจะชนะ เนื้อเรื่องใน ROV เนี่ยมันสามารถจับพลัดจับผลูไปได้เยอะมากนะ ดังนั้นมันมีโอกาสหมดแล้วว่าใครจะไปเจอกับใครต่อสู้กับใครนะครับ และน้องถามว่าถ้า2คนนี้มาเจอกันอีกใครจะชนะใช่ไหมส่วนตัวพี่คิดว่าทูเลนน่าจะชนะเนาะถึงแม้ว่าจากการเจอครั้งก่อนในเนื้อเรื่องการคืนชีพเนี่ยมาหลอกมีแผนว่าต้องการทูเลนไม่ให้เข้าไปยุ่งกับพิธีคืนชีพวอคาใช่ไหมทำให้ครั้งนั้นเนี่ยมาหลอกทำได้แค่กันทูเลนเนี่ยสาด skill รัวๆแต่ว่าถ้ามาเจอกันใหม่โดยที่ไม่มี condition นั้นอ่ะพี่คิดว่าทูเลนก็ยังชนะเพราะว่าเขาสามารถสาด skill ไปได้เรื่อยๆมาหลอกเนี่ยถ้าสมมติไม่ถึงระยะเขาจะโจมตีทูเลนไม่ได้อ่ะก็คิดว่าทูเลนน่าจะมา win นะครับคำถามข้อต่อไปในเนื้อเรื่องซีเนียลตอนที่คู่หูอบิสดักเก็บอิลูเมียแล้วตอนนั้นซีเนียลได้ warp ลงมาช่วยพอดีในศึกสงครามครั้งหน้านาครอสและเซฟิสจะได้ประจันหน้ากับซีเนียลตรงๆไหมครับแล้วพี่คิดว่าใครจะชนะข้อนี้เหมือนข้อก่อนเลยครับว่าการที่คู่ไหนก็ตามจะมาต่อสู้กันอีกอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้หมดนะครับแล้วถามว่าถ้าคู่นี้เจอกับซีเนียลใครจะชนะใช่ไหมตอนแรกอ่ะพี่คิดว่านาครอสกับเซฟิสน่าจะเป็นต่อแต่ว่าพอมาคิดอีกทีดูในประวัติของซีเนียลอ่ะการที่เขา warp ไปช่วยราชินีครั้งนั้นอ่ะซีเนียลเนี่ยรับ damage ทั้งหมดไว้เลยทำให้ฝ่ายแสงที่แบบเหมือนจะพลาดตอนแรกอ่ะพลิกกลับมาชนะได้ดังนั้นจากข้อมูลตรงนี้พี่คิดว่าถ้า2คนนี้ต่อสู้กับซีเนียลอีกครั้งหนึ่งนะก็สูสี ต้องดู condition อื่นเพิ่มอ่ะไม่สามารถมาฟันธงได้นะฮะคำถามข้อต่อไปในศึกครั้งสุดท้ายพี่คิดว่าทาร่าจะได้ fight กับใครครับทาร่ากับกิลเดอร์ทาร่าอาดูอินกับแอสตริดทาร่ากับคิวกลอดส่วนตัวน้องพี่คิดว่าน่าจะเป็นคู่แรกนะก็คือทาร่ากับกิลเดอร์เพราะว่าจากประวัติของทาร่าเนี่ยกิลเดอร์เป็นคนที่พลิกชีวิตของทาร่านะครับจับพลัดจับผลูจากคนฝั่งแสงเนี่ยมาเป็นคนฝั่งล็อกไฮนะฮะอย่างที่พี่บอกไปในคลิปที่แล้วว่าทาร่าเนี่ยน่าจะเกลียดคนที่เวด้าทั้งหมดแต่ว่าเกลียดกิลเดอร์ที่สุดดังนั้นทำให้เธอเนี่ยอยากจะล้างแค้นกิลเดอร์ที่สุดอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะคำถามข้อต่อไปตอนที่บาวดัมกับโอเมนเจอกันตอนนั้นบาวดัมรอดมาได้ถ้าเจอกันอีกครั้งสู้กันตรงๆใครจะชนะอันนี้พี่ไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลนี้น้องไปเอามาจากไหนนะที่บาวดัมกับโอเมนเจอกันเนาะอันนี้บอกได้นะฮะแล้วก็ถ้าน้องบอกว่าถ้า2คนนี้ได้ต่อสู้กันอีกครั้งพี่โอนเอียงไปทางโอเมนเพราะว่าโอเมนเนี่ยมีความ damage DPS อยู่นะบาวดัมเนี่ยเป็นทรงแท้งแต่โอเมนเป็นทรง fighter ที่แบบทำ damage ได้เรื่อยๆฟาดไม่ยั้งของเขาอะคิดว่าถ้าต่อสู้กันโอเมนก็มา win นะฮะคำถามข้อต่อไปกษัตริย์เทนกับแม่ทัพปีศาจอาดูอินมีสิทธิ์จะได้สู้กันไหมครับเพราะเมื่อก่อน2คนนี้เคยเป็นเพื่อนกันแล้วเทนจะจำอาดูอินได้ไหมแต่อาดูอินไม่น่าจะจำใครได้แล้วจากเนื้อเรื่องอาดูอิน2คนนี้เคยสนิทกันมาก่อนถูกปะแล้วก็จับพลัดจับผลูที่แบบวีล่าเนี่ยล่อลวงกองทัพอาดูอินไปแล้วก็ฆ่าเขาตายแล้วก็บังคับจิตของเขาเนี่ยให้อยู่ในเกราะนั้นแล้วก็กลายเป็นกองทัพวอลเลนของวีล่านะครับดังนั้นตอนนี้เหมือนเทนกับอาดูอินเนี่ยอยู่คนละฝ่ายกันแล้วและด้วยเนื้อเรื่องที่มันผูกกันอ่ะสองคนนี้มีโอกาสนะว่าจะเป็นแบบ Final Battle กันอะไรแบบนี้สามารถกลับมาสู้กันได้พี่คิดว่าเทนอ่ะจำอาดูอินได้แต่อาดูอินเนี่ยเหมือนจำใครไม่ได้จริงๆเหมือนที่น้องบอกเลยเพราะว่าเขาเหลือแค่จิตวิญญาณในการต่อสู้แล้วก็ถ้าไปดูที่หน้า loading ของอาดูอินเวลาเราเข้าไปเล่นในเกมอ่ะเขาจะบอกว่าไม่ว่าแสงหรือความมืดเนี่ยเขาจะทำลายให้หมดในตอนนี้ที่เขาอยู่ฝ่ายล็อกไฮเนี่ยเพราะวีล่าควบคุมอยู่ไม่แน่นะถ้าเวทของวีล่าหลุดเนี่ยเขาอาจจะแบบไปอยู่ฝั่งอื่นก็ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปดาซี่กับนาครอสเคยปะทะกันมาหลายครั้งมากแล้วมีสิทธิ์ที่จะปะทะกันอีกครั้งไหมครับแล้วผลจะเป็นยังไงถ้าทุ่มสุดตัวกันทั้งคู่ในส่วนของดาซี่กับนาครอสเนี่ยพี่ไม่แน่ใจนะว่าเคยปะทะกันหลายครั้งไหมแต่จากเนื้อเรื่องการคืนชีพของราชาบทที่7เนี่ยมันบอกว่าดาซี่เนี่ยเคยปะทะกับเซฟิสหลายครั้งแล้วแบบมีการแบบพูดทับถมอะไรกันไปตอนที่จะชิงตัวเออร์รอลกันอะดังนั้นดาซี่กับนาคอสเนี่ยไม่ชัวร์นะฮะแล้วน้องถามว่ามีสิทธิ์ที่จะปะทะกันอีกไหมก็เหมือนที่บอกไปเลยว่ามันเป็นไปได้หมดแล้วถ้าทั้งสองทุ่มสุดตัวอันนี้ยากมากๆเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเป็น human ที่มีพลังขึ้นมาแล้วก็สไตล์การต่อสู้เนี่ยมันคนละแบบเลยอะแล้วก็พี่ไม่มี Data ที่2คนนี้ต่อสู้กันด้วยดังนั้นเอาเป็นว่าขึ้นอยู่กับ condition ในตอนนั้นแล้วกันครับว่าใครพลาดก่อนคนนั้นแพ้มันวัดค่อนข้างยากนะคู่นี้นะครับคำถามข้อต่อไปนะความต้องการที่จะลงทัณฑ์ไฮยาเตะของเอนโซตอนนี้มันมีมากขนาดไหนแล้วครับแล้วถ้าเจอกันอีกรอบจริงๆสมมุติว่าไฮยาเตะเดินไปเจอเอนโซแบบตรงๆพี่คิดว่าเอนโซจะทำยังไงครับวงเล็บผมว่ามีมวยข้อมูลตรงนี้เนี่ยพี่ขอกล่าวสั้นๆนิดนึงเอนโซเนี่ยหลังจากที่เขาเนี่ยได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งสูงๆใช่ไหมเขาก็ได้รับรู้ว่าเวด้าเนี่ยมีศัตรูตัวฉกาจที่ต้องการกำจัดอยู่หนึ่งคนนั่นก็คือไฮยาเตะสาเหตุเพราะไฮยาเตะเนี่ยบุกวัดทองคำทำให้วิญญาณของไท่กูหลงแตกสลายซึ่งเอนโซที่ loyalty ต่อเวด้า 1,000% เนี่ยเขาก็อยากจะกำจัดไฮยาเตะแล้วก็ถือว่าเรื่องนี้เป็น priority ที่ต้องทำก่อนนะครับแล้วก็จากเนื้อเรื่องเสริมของเขาเนี่ยเขากับไฮยาเตะได้เจอกันตอนจบเนี่ยไฮยาเตะพลาดท่านะแต่ว่าพี่คิดว่าไฮยาเตะน่าจะหนีไปได้เพราะว่าไฮยาเตะเนี่ยมีเนื้อเรื่องอื่นแล้วน้องก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยความต้องการที่จะลงโทษไฮยาเตะเนี่ยเยอะขนาดไหนและถ้าเจอกันเนี่ยเอนโซจะทำอะไรใช่ปะเอาง่ายๆเลยว่าเจอตรงไหนฆ่าตรงนั้นจบเพราะการที่เขาปล่อยให้ไฮยาเตะหลุดมือไปครั้งก่อนเนี่ยมันน่าจะทำให้เอนโซเนี่ยหัวร้อนเหมือนกันนะดังนั้นอย่างที่บอกครับเจอตรงไหนจัดการตรงนั้นฆ่าได้ฆ่าไม่มีปราณี no mercy นะครับคำถามข้อต่อไปการที่วอลคาร์ดคืนชีพมาครั้งนี้มันจะต่างกับครั้งก่อนมากไหมครับครั้งก่อนวอลคาร์ดสิ้นชีพอย่างง่ายดายแต่ครั้งนี้ได้รวบรวมพลังความมืดจากหลายมิติด้วยแต่กลับกันธนูมอร์นิ่งสตาร์จะแรงขึ้นตามพลังความมืดเมื่ออยู่ใกล้พลังความมืดที่แข็งแกร่งจะยิงแรงกว่าครั้งก่อนแน่นอนซ้ำยังเจอกับสงคราม3ด้าน1เวด้า2ป่าฟาต้า3เหล่ามวลมนุษย์และอาจจะมีการเข้าร่วมของชาโดว์แฮนสงครามที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ง่ายเหมือนครั้งก่อนเหมือนที่น้องเดาถูกต้องเลยเพราะว่าต่างฝ่ายต่างเก่งขึ้นแล้วก็วอลคาร์เนี่ยไม่มีทางที่จะผิดซ้ำสองแน่นอนนะตอนนี้ราชินีเทวานัสเนี่ยโดนโฟกัสเพราะว่าจากข้อมูลชีวประวัติของวอลคาร์เนี่ยเขาบอกเลยว่าราชินีเทวานัสเนี่ยเป็นอีกคนที่วอลคาร์ต้องการกำจัดนะฮะและสงครามเนี่ยมันจะ advance แล้วก็ซับซ้อนขึ้นเพราะว่ามีหลายฝ่ายมากขึ้นแต่ว่าฝ่ายมนุษย์ที่น้องแยกอ่ะพี่คิดว่าชาโดว์แฮนเนี่ยไม่เข้าร่วมเนาะเพราะว่าชาโดว์แฮนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะลึกลับแล้วจะไม่ร่วมมือกับพวกอมนุษย์เด็ดขาดแล้วก็น้องบอกต่อว่าทางฝ่ายอบิสคงต้องใช้สมองของพวกผู้วางแผนกลอุบายเช่นมากังกาอเลสเตอร์หรือวีล่าหนักทีเดียวแต่ฝ่ายอบิสก็ไม่ได้จนมุมขนาดนั้นยังมีไพ่ไม้ตายซ่อนอยู่เช่นโอเมนและกาลีแผนการสร้างกองทัพที่มีสติปัญญาของวีล่าก็มีสิทธิ์เกิดขึ้นแม้จะน้อยก็ตามและพวกสัตว์จากโลกใต้ดินอบิสและมีอีกเรื่องที่ผมติดใจไม่แน่ใจว่ามันนับเป็นเนื้อเรื่องปัจจุบันไหมในสงครามครั้งสุดท้ายสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าแข็งแกร่งที่สุดเป็นตัวแทนของความโกลาหลมากมายในอาธานอชักหน้าจะหลุดออกมาจากผนึกโบราณหรือเปล่าถ้าหลุดมาจากโกลาหลขนาดไหนพี่คิดว่า3ฝ่ายกับฝ่ายอบิสฝ่ายใดจะชนะแล้วแต่ละฝ่ายใครเป็นตัวแบกบ้างอันนี้เป็นคำตอบ part ที่2นะ part แรกก็คือเหมือนที่พี่ตอบไปแล้วนะแล้วก็ part ที่2นี่น้องบอกว่าฝ่ายอบิสเนี่ยต้องมีแผนที่ซับซ้อนขึ้นการรบเนี่ยมันก็ต้องพัฒนาฝีมือขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็กลอุบายเนี่ยจะซับซ้อนขึ้นนะฮะแต่ว่าส่วนที่น้องบอกว่าไพ่ไม้ตายของล็อกไฮเนี่ยโอเมนเนี่ยไม่ใช่นะเพราะโอเมนเนี่ยตอนนี้หายไปแล้วเขาไม่มีใครควบคุมได้นะและส่วนของกาลีเนี่ยก็เป็นไพ่ไม้ตายที่เราไม่รู้ว่ากาลีจะออกมาสู้จริงๆหรือเปล่าและสุดท้ายเนี่ยเรื่องช้างเนี่ยเหมือนที่ตอบไปในคลิปก่อนเลยก็คือขอดูข้อมูลก่อนนะเพราะข้อมูลช้างในตอนนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับแล้วก็สุดท้ายนะน้องถามว่าถ้า3ฝ่ายต่อสู้กับอบิสฝ่ายไหนจะชนะแล้วแต่ละฝ่ายใครเป็นตัวแบกเหมือนฝ่ายปีศาจโดนลุมอยู่เหมือนกันนะเพราะอีกฝ่ายมีตั้ง3กลุ่มใหญ่ๆใช่ปะตอบยากมากๆมันเป็นเหมือนบทสรุปของการต่อสู้แล้วอ่ะเอาเป็นว่าพี่ไม่ฟันธงนะว่าฝ่ายไหนจะชนะนะมันฟันธงไม่ได้เอาจริงแล้วน้องถามว่าแต่ละฝ่ายใครเป็นคนแบกบ้างง่ายๆเลยก็พวกบิ๊กทั้งหลายแหละคำถามข้อต่อไปทำไมนาคอสและเซฟิสได้รับภารกิจและทำงานด้วยกันบ่อยจังครับทั้งตอนที่ไปดักเล่นอิลูเมียหรือแม้แต่ตอนที่ซ้อมกับมาล็อกถึงแม้จะแพ้แต่ก็เห็นว่าทั้งคู่เข้าขากันได้ดีไม่ใช่น้อย2คนนี้มีงานด้วยกันบ่อยขนาดนี้เลยเหรอครับจะมีโอกาสไหมที่จะแพ็คคู่ แล้วไปดักตบเทลอานาสจากเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสเนี่ยเซฟิสเป็นคู่ต่อสู้คนแรกหลังจากที่เขาเนี่ยถ่ายเลือดนะครับพอล็อกไฮเนี่ยต้องการจะวัดฝีมือนาครอสว่าเก่งขนาดไหน ซึ่งการต่อสู้ครั้งนั้นเนี่ยในช่วงหลังๆเนี่ยเซฟิสถึงขั้นจะต้องแบบใช้พลังจริงๆ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาหลอกมาหยุดไปได้ แล้วมาหลอกก็คือ welcome นาครอสเลยเพราะเก่งจริงนะครับทำให้นาครอสเนี่ยกลายเป็นทหารของกองทัพอบิสของมาหลอกนะครับสองคนนี้หลังจากที่นาครอสเนี่ยได้เข้าไปที่ล็อกไฮใช่ไหมเขากลายเป็นเพื่อนกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันเยอะนะเพราะว่าจากเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสเนี่ยมันเป็นการที่นาครอสเนี่ยเล่าความหลังก่อนที่เขาจะมาที่นี่ให้เซฟิสฟัง ซึ่งคนอย่างนาครอสคนเงียบแบบนี้ไม่น่าจะเล่าให้คนไม่สนิทฟังนะฮะอันนี้มันก็เป็นการ confirm ว่าสองคนนี้สนิทกัน แล้วก็แบบการต่อสู้เนี่ยเหมือนสามารถแพ็คคู่ไปได้เลย เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้ว่าถ้าตอนนี้เพื่อนบุกเราถอย เราบุกเพื่อนถอยทำเป็น combo นาคอสเซฟิสได้อย่างเงี้ยจนหลายๆคนเนี่ยคือเอาไปเป็นคู่จิ้นด้วยนะครับนาคอสเซฟิสเนี่ยฮะแต่ต้องถามมีโอกาสไหมที่จะแพ็คคู่ไปตบเทลมีโอกาสนะขนาดเขาแพ็คคู่ไปตบอิลูเมียที่ยากกว่าเขาทำมาแล้วเลยนะฮะดังนั้นต้องรอดูแหละว่าในอนาคตจะมีเนื้อเรื่องที่2คนนี้เนี่ยไปดักตบหรือเปล่าแต่ว่าเป็นไปได้คำถามข้อต่อไปนะการบูชายัญเสาวิญญาณครั้งที่ไบไปช่วยไวโอไว้ตอนนั้นถือว่าล้มเหลวหรือเปล่าครับในมุมมองของโลริออนส่วนตัวพี่คิดว่าล้มเหลวนะเพราะว่าการที่โลริออนทำทุกอย่างมาขนาดนี้เพราะเขาต้องการที่จะได้รับพลังระดับเทพเจ้าแล้วก็เปลี่ยนโลกใบใหม่ทำลายโลกอัธนอซึ่งจากไทม์ไลน์ในปีที่แล้วแล้วก็รวมถึงมังงะในซีซั่นที่2ตอนที่0เนี่ยมันก็บอกแล้วว่าตอนสุดท้ายหลังจากที่ไวโอเนี่ยสามารถทำลายพลังนั้นได้พิธีบูชายัญถูกทำลายพี่คิดว่าโลริออนเนี่ยน่าจะบาดเจ็บแล้วก็หายไปอ่ะดังนั้น fail แน่นอนครับเพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้สิ่งที่เขาปรารถนาเลยนะฮะคำถามข้อต่อไปสมมุติว่าถ้าหาก3เผ่าใกล้พ่ายแพ้อาบิสแล้วลูอี้จะสามารถ warp ทุกคนใน3ฝ่ายไปหลบที่ปลอดภัยได้ทั้งหมดไหมหรือว่าจะพาไปได้แต่ไม่หมดเอาความคิดเห็นส่วนตัวเลยพี่คิดว่าไม่หมดถึงแม้ว่าลูอี้เนี่ยจะมีพลังมิติเยอะมากขนาดไหนแต่มันก็ต้องมี limit อยู่อะถ้าลูอี้สามารถ warp ทั้งหมดไปได้จริงๆอะต่อบิสเนี่ยแพ้ไปแล้วนะครับดังนั้นตอบตาม common sense นะคิดว่าน่าจะพาไปได้แค่บางส่วนคำถามข้อต่อไปพลังมิติของซิปมีประโยชน์ต่อการทำสงครามกับ3ฝ่ายหรือเปล่าแล้วมีประโยชน์มากน้อยขนาดไหนจากข้อมูลของซิปเนี่ยพลังมิติของเขาเนี่ยมันทำให้วีล่าเนี่ยเกิดไอเดียใหม่ในการสร้างพลทหารที่ฉลาดรวมถึงสามารถขนส่งพลทหารทีละมากๆลดระยะเวลาในการเดินทัพได้เอาแค่ประโยคแค่นี้คือประโยชน์มหาศาลแล้วนะฮะการลดระยะเวลาในการขนส่งเนี่ยมันแบบทำให้สะดวกในการต่อสู้ในการเติมกำลังในการทุกอย่างอ่ะมีประโยชน์โคตรๆแล้วที่มีประโยชน์สุดๆนะก็คือพี่ยกตัวอย่างในเนื้อเรื่องการคืนชีพนะมันมีอยู่ตอนหนึ่งที่ดาซี่กับมูลาเนี่ยจุกเพต้าแล้วก็เพต้าเกือบตายสุดท้ายซิปอะมาอม save เพต้าออกจาก fight ทันเห็นยังอันนี้คือประโยชน์สุดๆเลยของซิปคือเป็นประโยชน์ที่โคตรโกงของฝ่ายล็อกไฮเลยก็คือถ้ามีตัว big คนไหนที่กำลังจะแพ้จริงๆแล้วซิปสามารถไป save ได้มาตอนนั้นเลยดังนั้นพลังมิติของซิปเนี่ยคือโคตรโกงโคตรมีประโยชน์สุดๆคำถามข้อต่อไปนะ ROE กับทาจิ2คนนี้ใครแข็งแกร่งกว่ากันส่วนตัวคิดว่าทาจิเนี่ยครับเพราะว่า ROE เนี่ยน้องยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยถึงแม้ว่าน้องเนี่ยจะได้รับพลังกรงเล็บมังกรจากไทกูหลงแต่ทาจิเนี่ยเขาไม่ใช่มนุษย์อ่ะเขาเป็นร่างอวตารที่แบบอยู่มาตั้งนานต่อสู้มาตลอดคิดว่าทาจิน่าจะแข็งแกร่งกว่านะคำถามข้อต่อไปนะ ROE ฮายาเตะไอริ3คนนี้เกี่ยวข้องกับทาจิอย่างไรครับอันนี้พี่แนะนำให้น้องไปดู คลิปเรื่องราวเกาะแห่งสายหมอกเนาะที่พี่เล่าแบบเป็นฉากๆอ่ะอันนั้นก็จะชัดเจนเลยกล่าวสั้นๆก็คือทาจิเนี่ยได้ฝึกสอนไอเรียวไฮยาเตะตอนเด็กนะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยเขาได้ร่วมกันต่อสู้ปกป้องเกาะในส่วนของ ROE เนี่ยก็ประมาณนี้เหมือนกันแต่ ROE เนี่ยเป็นเด็กเพิ่งมาแล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยภารกิจที่ทาจิต้องไปหาวิธีในการซ่อมวิญญาณของไทกุหลงเนี่ย ROE ก็เป็นคู่หูคำถามข้อต่อไปนะถ้าโกไลอัสและชายหนุ่มที่มีหน้ากากอีกคนเป็นคนขององค์กรไนเนสจริงๆซึ่งพวกนั้นเป็นลูกน้องของโลริออนทำไมเจโกไลอัสถึงดูหมิ่นโลริออนว่าเป็นเจ้าอ่อนแอล่ะอันนี้ส่วนตัวเนาะพี่คิดว่าเหตุการณ์เสาวิญญาณที่โลริออนเนี่ยต้องทุ่มเทเวลาไปทำอ่ะส่งผลให้อิกกี้เนี่ยค่อยๆกัดกินองค์กรไนเนสแล้วก็เทคโอเวอร์ได้ในที่สุดและพอเหตุการณ์ที่โลริออนทำไม่สำเร็จใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยก็หนีไปจำศีลอย่างเงี้ยทำให้โกไลอัสซึ่งเป็นลูกน้องของโลริออนเนี่ยต้องกลายเป็นลูกน้องของอิกกี้ 100% แล้วอิกกี้ดูท่าทางจะ treat พวกนี้ไม่ค่อยดีอ่ะเพราะหลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปในองค์กรอ่ะก็อาจจะส่งผลให้โกไลอัสเนี่ยไม่โอเคกับโลริออนนะที่แบบอ่อนแอจนโดนอิกกี้ที่เป็นลูกศิษย์ของตัวเองเนี่ยแบบเทคโอเวอร์อย่างเงี้ยเขาเลยด่าอะไรประมาณนี้นะอันนี้ความเห็นส่วนตัวนะเพราะมันไม่มีข้อมูลบอกอ่ะมันบอกแค่ในประโยคนั้นเหมือนที่น้องถามเลยคำถามข้อต่อไปนะองค์กรไนเนสเนี่ยเป็นองค์กรของโลริออนใช่หรือเปล่าครับอันนี้สงสัยจัดอันนี้จากประวัติของโลริออนเนี่ยบอกว่าเขาคือผู้ก่อตั้งองค์กรไนเนสนะก็ชัดเจนว่าตอนแรกเนี่ยองค์กรนี้เนี่ยเป็นของเขาแต่ในปัจจุบันเนี่ยอิกกี้เนี่ยเทคโอเวอร์เรียบร้อยแล้วนะครับคำถามข้อต่อไปอิกกี้ที่เหมือนเป็นศิษย์เอกของโลริออนเทียบกับเจโกไลอัสและคนอื่นๆในองค์กรไนเนสอิกกี้จะแข็งแกร่งที่สุดไหมครับอันนี้จากข้อมูลที่บอกว่าอิกกี้สามารถเทคโอเวอร์องค์กรไนเนสได้แล้วนะแล้วก็ใน cinematic เปิดตัวของอิกกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าใช้กำลังบังคับนะครับลูกน้องทั้ง4คนของโลริออนเนี่ยดูกลัวเขาหมดเลยดังนั้นอิกกี้น่าจะแข็งแกร่งที่สุดนะฮะพี่รู้สึกว่าอิกกี้เนี่ยไม่ใช่พ่อมดมนต์ดำธรรมดาเขาแบบเก่งกว่านั้น base พลังเขาเยอะกว่าชาวบ้านอ่ะคำถามข้อต่อไปถ้าองค์กรไนเนสตอนนี้ยังเชื่อฟังโลริออนอยู่จะเข้าร่วมกับอบิสไหมครับเพราะโลริออนเหมือนจะเป็นพันธมิตรกับอบิสอยู่วงเล็บหรือเปล่านะจริงๆแล้วอ่ะผู้ใช้มนต์ดำอ่ะมันเหมือนเป็นพันธมิตรกับล็อกไฮอยู่แล้วครับน้องๆเพราะว่าเขาอาศัยมนต์ดำเนี่ยเป็นตัวกลางแล้วก็มนต์ดำพวกนี้เนี่ยได้มาจากไหนก็ได้มาจากเผ่าล็อกไฮนั่นแหละมันเป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อมดมนต์ดำเนี่ยจะไปเข้ากับพวกเวด้าอะไรอย่างเงี้ยมันคนละเผ่าเกินอ่ะคือมันจะแยกอย่างนี้ถึงจะใช้พลังมนต์ดำเหมือนกันใช่ไหมแต่พ่อมดมนต์ดำเนี่ยจะไม่ถ่ายเลือดไงถ้าถ่ายเลือดก็จะเป็นพวกล็อกไฮเลยเป็นปีศาจแต่อันนี้ยังเป็น human อยู่แต่ใช้พลังความมืดคำถามข้อต่อไปที่เจโกไลอัสบอกว่าไบรท์คืองานศิลปะที่สมบูรณ์แบบและจะพาตัวกลับไปหมายความว่ายังไงแล้วพาไวโอกลับไปทำไมทำพิธีซ้ำหรอสาเหตุที่เจโกไลอัสเนี่ยอยากจะพาไบรท์กลับไปเนี่ยพอชอบพอไบรท์เนี่ยหลอกเอาง่ายๆแค่นี้เลยนะครับเจ๊แกหื่นมากๆนะโกไลอัสจอมราคะนะครับแต่ว่าในส่วนของที่จะพาไวโอเลตเนี่ยพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรบอกเลยนะว่าทำไมเจ๊โกไลอัสถึงอยากจะได้ไวโอกลับไปเนาะจากข้อมูลในมังงะซีซั่นที่2ตอนที่2เนี่ยสุดท้ายลอเรียวเนี่ยมาชิงตัวไวโอไปนะก็มันทำให้เราคิดไปได้ว่าไวโอเนี่ยมีความสำคัญ มากๆแต่เรายังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมเนี่ยตอนหน้าเนี่ยมันน่าจะบอกมานะครับคำถามข้อต่อไปทำไมการต่อสู้ 3-1 ระหว่างไบรท์อาเลนบัตเตอร์ฟลายดูเหมือนไบรท์จะเป็นตัวแบกเสียเปรียบจังครับหรือว่าใช้พลังเทพไปหมดแล้วเพราะไม่เห็นใช้พลังเลยตอนนี้น้องถามเนี่ยมังงะมันออกมา2ตอนใช่ไหมก็คือตอนที่0กับตอนที่1ในซีซั่นที่2แต่ว่าตอนที่พี่ตอบเนี่ยซีซั่นที่2ตอนที่2เนี่ยมันออกมาแล้วมันก็ตอบส่วนหนึ่งก็คือไบรท์เนี่ยเพิ่งมาใช้ตอนที่2ซึ่งพี่คิดว่าพลัง ulti ของไบรท์เนี่ยมันจะต้องค่อยๆสะสมพลังแล้วก็ใช้ตอนที่จำเป็นเท่านั้นแล้วอีกอย่างโกไลอัสเนี่ยเป็นศัตรูที่รับมือยากเพราะว่าเขาเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนแล้วก็มีพลังแปลกๆอ่ะพี่ว่าทำให้แบบตอนแรกก็มีเป๋ไปบ้างนะฮะแล้วในการเล่าเรื่องของมังงะเนี่ยมันต้องเล่าแบบนี้แหละเปิดตัวตัวโกงให้ดูเก่งดูน่ากลัวมันจะทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยน่าลุ้นว่าตัวเอกที่เราเชียร์อยู่เนี่ยจะทำอะไรต่อเงี้ยถ้าเจอแล้วแบบ2ช่องชนะเลยมันก็แบบดูไม่สนุกใช่ปะเข็มขัดสั้นเยอะมากบอกเลยพวกมังงะเนี่ยออกมาแบบว้าวตลอดกรี๊ดตลอดนะฮะคำถามข้อต่อไปจากการที่เจโกไลอัสหลบและตอบโต้การโจมตีด้วยดาบของอาเลนซึ่งเป็นดาบที่ไวที่สุดในอาธนอได้ผมคิดว่าเจ๊แกฝีมือเก่งมากแต่ถ้าหากเทียบกับพวกแม่ทัพอบิสและหัวหน้าเผ่าอาฟาต้าเจ๊จะไหวไหมครับตอบคำเดียวครับไม่ไหวครับสเกลการต่อสู้พวกนี้เนี่ยเวลาเราดูอ่ะการต่อสู้ที่ดูว่าแบบเขาเหนือมากๆอ่ะต้องดูว่าคู่ต่อสู้เขาเป็นใครด้วยซึ่งคู่ต่อสู้เขาเนี่ยเป็น human ไงดังนั้นถ้าเขามีพลังที่แบบเหนือธรรมชาตินิดนึงก็จะดูแบบได้เปรียบใช่ไหมแต่ถ้าหากต้องไปเทียบกับพวกแม่ทัพอบิสที่มีพลังปีศาจหรือว่าราชินีเทวานัสที่เคยฆ่าวอลคาร์ดได้ครับเจ๊คนนี้ยังสู้ไม่ไหวนะฮะคนละเลเวลกันคำถามข้อต่อไปชายใส่หน้ากากอีกคนที่เหมือนจะเป็นคนขององค์กรไนเนสที่ปักดาบลงต่อหน้าไบร์ทที่กำลังพาไวโอหนีพี่ว่าเขามีความสามารถเท่าๆหรือว่าพอฟัดพอเหวี่ยงกับมาล็อกหนึ่งในผู้คุมกฎทั้ง4ของล็อกไฮม์หรือลัมเบอร์วงเล็บองครักษ์ของราชินีเทวานัสอันนี้ตอบเหมือนข้อที่แล้วเลยก็คือคิดว่าน่าจะยังสู้ไม่ได้นะเพราะว่าทั้งโกไลอัสทั้งชายสวมหน้ากากซึ่งพี่คิดว่าน่าจะเป็นจิมมี่จอมตะกละเนี่ยเขาเป็น human ที่ใช้พลังความมืดเป็นผู้ใช้มนต์ดำอย่างเงี้ยซึ่งคนที่น้องเอามาเทียบใน epic หมดเลยไม่ว่าจะเป็นมาล็อกหรือว่าลัมเบอร์นะดังนั้นพี่คิดว่ายังสู้ไม่ได้นะครับคำถามข้อต่อไปองค์กรไนเนสและองค์กรชาโดว์แฮนด์องค์กรไหนลับและร้ายกว่ากันโอ้โหขิงก็ราคาก็แรงหมดเลยนะทั้งไนเนสทั้งชาโดว์แฮนด์นะครับลับทั้งคู่เลยแล้วข้อมูลน้อยทั้งคู่เลยเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะว่าไหนลับกว่ากันเพราะพี่เนี่ยไม่รู้พอๆกันเลยเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งลับทั้งร้ายพอๆกันแล้วกันแต่ความคิดเห็นส่วนตัวนะถ้าต้องให้เลือกเข้า1องค์กรใน2องค์กรนี้นะพี่เข้าไนเนสเพราะชาโดว์แฮนด์เนี่ยดูน่าขนลุกดูสยองอ่ะดูจากในเรื่องเวเลสเอมิลี่คิวเลนที่อยู่ในนั้นอ่ะสยองไม่เอาถ้าเลือกได้นะไม่เอาชาโดว์แฮนด์นะกลัวคำถามข้อต่อไปนะครับน้ำพุแห่งชีวิตคืออะไรครับและมันมีคุณสมบัติอย่างไรน้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยเคยพูดถึงตอนประวัติของเพนาหรือเพียวรานะก็คือมันเป็นสิ่งที่อเลสเตอร์เนี่ยต้องการจะช่วงชิงจากลอเรียลแล้วก็ลอเรียลก็ได้หนีมาเจอเพนาสุดท้ายเพนาได้ดื่มและเพนาก็มี ability ในการฟื้นฟูเลือดนะครับซึ่งพี่คิดว่าน้ำพุแห่งชีวิตเนี่ยน่าจะมีคุณสมบัติในการ regenerate แล้วก็ฟื้นฟูบาดแผล มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แลสเนี่ยโดนจับได้ว่ากบฏใช่ไหมแล้วก็เขากลับมาหากษัตริย์เทนแลสเนี่ยปางตายมากๆนะแล้วกษัตริย์เทนเนี่ยพาไปหาลอเรียลอันนี้พี่เดาเองนะว่าในตอนนั้นลอเรียลอาจจะใช้น้ำพุแห่งชีวิตนี้รักษาแลสก็เป็นไปได้เหมือนกันนะฮะแฮชแท็กผมถามเยอะไปไหมฮ่าฮ่าน้องถามเยอะแต่ว่าคำถามของน้องอ่ะมันเป็นคำถามเนื้อเรื่องล้วนแล้วก็มันน่าสนใจมากๆมาสัก100คำถามพี่ก็ตอบนะครับสำหรับน้องอายากิรุยนะครับขอบคุณมากนะครับที่ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้มาให้พวกเราได้รับชมโดยธรรมชาติแล้วผมเป็นประเภทเสริมเนื้อเรื่องจัดๆอยู่แล้วจึงชอบมากรักช่องนี้มากแล้วก็รักพี่ด้วยงุ้ยฮ่าฮ่าทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสู้ๆขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณน้องเหมือนกันนะที่เอาคำถามดีๆคำถามน่าสนใจมาถามนะเอามาอีกนะฮะมีอีก2ข้อนะครับข้อแรกนะถามว่าอิลูเมียและวอลคาร์ดใครจะชนะครับการต่อสู้แบบ 1-1 นะครับไม่นับอำนาจไม่นับว่าฝ่ายใดเป็นต่อกำลังพลและบุคคลอื่นๆนับแค่พลังการต่อสู้เท่านั้น base stat attack 2คนนี้เนี่ยวอลคาร์ดชนะอิลูเมียนะเพราะอิลูเมียเนี่ยจะเป็น special attack คือพลังเวทซึ่งไม่ได้ใช้ได้ตลอดนะดังนั้นถ้าจาก condition นี้พี่คิดว่าวอลคาร์ดชนะอิลูเมียนะครับคำถามข้อต่อไปนะพี่คิดว่าวอลคาร์ดจะรู้จักเวททำลายล้างที่โลริออนจะบูชายันเสาวิญญาณทั้ง3โดยแลกชีวิตทั้งหมดในสหพันธรัฐอิสระไหมครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าจากมังงะซีซั่นที่1ตอนที่5เนี่ยมันเล่าว่า Data พวกนี้เนี่ยมันเป็น Data ต้องห้ามที่คนรู้น้อยดังนั้นพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าวอลคาร์ดรู้หรือเปล่ามีโอกาสที่ทั้งรู้และไม่รู้นะคำถามข้อต่อไปนะหมึกมีพลังเยอะกว่าเทลไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน้องต้องอธิบายให้ละเอียดนิดนึงว่าเป็นพลังอะไรนะครับถ้าเป็นพลัง defense พลังป้องกันเนี่ยเยอะกว่าแน่นอนแต่ว่าถ้าเป็นพลัง attack damage เนี่ยไม่ชัวร์นะมันต้องดูหลายๆ condition นะฮะตัวละคร epic เก่าๆอ่ะบางทีที่พี่ตอบได้ไม่เยอะเพราะว่าข้อมูลมันไม่ค่อยมีน้องไม่มี airtime แล้วก็ข้อมูลไม่อัปเดตด้วยอะไรเงี้ยมันจะค่อนข้างเทียบอะไรแบบนี้ยากนะครับคำถามข้อต่อไปทำไมมักังก้าถึงเรียกมีหน้าว่าลูกครับอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะถ้าใครรู้บอกพี่ได้นะฮะคำถามข้อต่อไปถ้าลาวิวเจอโอเมนยังติดตลกอยู่ไหมจาก character ของลาวิวเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาเนี่ยจะเป็นตัวขายขำเป็นตัวแบบแจกเสียงหัวเราะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอมันเป็นซีซั่นที่2ตอนที่0เนี่ยเราจะได้เห็นมุมเครียดของลาวิวบ้างดังนั้นถ้าจริงจังจริงๆอ่ะเขาก็คือต้องทำงานเขาต้องเครียดนะแล้วถ้าเจอโอเมนเนี่ยติดตลกไม่ไหวนะเดี๋ยวตายนะครับคำถามข้อต่อไปนะซีเนเซียกับเด็กสตาสู้กับไบรท์ใครจะชนะครับอันนี้ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะพี่คิดว่าซีเนเซียกับเด็กสตาเนี่ยชนะไบรท์แต่พอมังงะซีซั่นที่2ตอนที่2ออกมาพอไบรท์ใช้ ulti เทพนั้นขึ้นมาดู god เวอร์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า2คนนี้จะลุมไบรท์ไหวหรือเปล่านะฮะในมังงะพอไบรท์แปลงร่างเนี่ยโกลาสบอกเลยว่าคุมไม่ไหวต้องต่อสู้อย่างเงี้ยดังนั้นก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะว่าซีเนเซียกับเด็กสตาเนี่ยจะลุมได้หรือเปล่านะครับคำถามข้อต่อไปนะทำไมไบรท์พูดกับอิลูเมียตอนแข่งทีมเดียวกันว่าข้อ1นี่คือสิ่งที่เจ้าต้องการจริงๆเหรออิลูเมียข้อ2อิลูเมียเจ้าจดจำตัวเองได้หรือเปล่า2ประโยคนี้จริงๆพี่ก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมไบรท์ถึงพูดอย่างนี้แต่ส่วนตัวคิดว่าไบรท์เนี่ยน่าจะไปรู้ข้อมูลจากเบรนมาซึ่งอย่าลืมว่าเบรนเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ของอิลูเมียเหมือนกันในปัจจุบันเนี่ยพระนางเป็นผู้นำสูงสุดของเวด้าที่มีความหยิ่งทะนงใช่ไหมเพราะว่าเหมือนพระนางเนี่ยอยู่มาทุกยุคอยู่มาตลอดไม่มีใครแบบไปทัดเทียมได้อะไรเงี้ยก็เกิดความสวยเลิศเชิดยิงในมุมมองของเบรนเนี่ยเบรนเคยสอนมาก่อนเคยเห็นมาก่อนตอนที่อิลูเมียเป็นเด็กเป็นยังไงอะไรเงี้ยหรือถ้าให้คิดอีกมุมนะพี่คิดว่าไม่แน่ เบรนเนี่ยอาจจะรู้จุดอ่อนของอิลูเมียก็ได้ แล้วก็บอกไบรท์ไงไบรท์ก็เลยกล้าพูดอะไรแบบนี้อันนี้เดานะฮะและคำถามข้อสุดท้ายในคลิปนี้นะฮะตัวละคร ROV ตัวไหนบ้างครับที่มีผลต่อเกมเช่น passive ulti อาเลนไม่มีผลกับบัตเตอร์ฟลายข้อ2 ulti เทลจะสร้างความเสียหายจริงกับวอลคาร์ดข้อ3 ulti ทูเลนจะสร้างความเสียหายจริงกับอาเลสเตอร์อันนี้พี่ไม่ได้รู้ทุกตัวนะถ้าหากใครรู้มาเนี่ยก็สามารถพิมพ์มาบอกได้นะแต่เท่าที่นึกออกตอนนี้ทูเลนกับอเลสเตอร์เนี่ยต่างฝ่ายต่างสร้าง damage จริงให้อีกฝ่ายนะหนักกว่าชาวบ้านแล้วก็มันจะมี combo ซีเนสเซียกับเด็กซ่าในส่วน gameplay บางทีพี่เก็บไม่หมดเพราะว่ามันแบบมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆเยอะมากเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ Q&A part ที่ 28 ในวันนี้นะครับก็คำถามสนุกสนานเยอะแยะเป๊ะเวอร์กันมากมายนะมีอะไรก็ถามมาได้หมดเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าคำตอบของพี่ในบางอันเนี่ยมันอาจจะถูกอาจจะผิดได้ก็สามารถพิมพ์มาบอกได้แล้วก็ถ้าหากมีแหล่งข้อมูลด้วยก็จะดีเพราะพี่จะได้รู้ไงว่ามันถูกผิดอย่างไรนะจ๊ะสำหรับวันนี้ขอตัวไปเล่นเกมแล้วคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามนะไปแล้วสวัสดีครับ